สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนครับ ฝนตกครับ ฝนตกแห้งเมื่อคืนครับ นี่ครับ กบพี่น้องกบ ห้องใส่หูอยู่เบิดคืนครับ จนนอนบ่หลับพี่น้อง <laughs> ก็เลยไปจับเอาเลยซะครับนี่ เฮ็ดจะได้กินดีพี่น้อง กบครับมีต้มงามอยู่ครับ ฝนตกตอนค่ำๆครับกลางคืนห้องอยู่เบิดคืนอยู่ไหมจนนอนบ่หลับ นี่ครับ ใส่ถุงเรียบร้อยครับพี่น้อง แซ่บๆครับเดี๋ยวยังได้ไปเฮ็ดกินครับผม ครับ หลังจากเข้าไปจับมาแล้วนี่นะครับ มื้อนี้ก็สิได้มาผัดเผ็ดครับ อุปกรณ์ก็สิมีนะครับ เครื่องแกง กะปิครับ ใบล่าครับ กระเทียมครับ ใส่หน่อยนึง ใบมะกรูดครับ ขาดบ่ได้ครับ คือกบนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะล้วนก่อนครับล้วนแล้วจึงค่อยมาผัดครับ ผัดเผ็ดกบครับ ผัดเผ็ดกบครับมื้อนี้ แซ่บๆพี่น้อง
ลวกกบกันเด้อคนหิวก็หิว
นะครับ หลังจากนี้เราก็เทน้ำมันครับ เทน้ำมันให้เดือดๆก่อนครับ ตั้งกระทะครับ เทน้ำมันใส่ อ่า หลังจากน้ำมันเดือดแล้วเราก็ ใส่เครื่องแกงผัดเผ็ดครับ เดี๋ยวจะใส่กะปิหน่อยนึงครับ เห็นบ่พี่น้องจวดๆเลย แซ่บแน่นอนครับวันนี้
ใส่ก็ได้อารมณ์ของกระทะ
คนๆครับ กะว่ามันสุกพอประมาณ
สูตรพิเศษคือใส่กระเทียมลงไปเพื่อความหอม
ใส่กระเทียมนิดนึงครับ ให้มันหอม หลังจากนั้นก็ใส่กบครับ
เครื่องหอม เดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยวใส่น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ ใส่ไปเลย
อ่าหลังจากนั้นเราก็ใส่กบครับพี่น้อง
ครับ
คนให้เข้ากันครับ
คุณทอง มีคุณแดงเพื่อน
แซ่บแน่นอนครับมื้อนี้ผัดเผ็ดกบครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตก เข้าไปจับมาครับ วันนี้ก็ทำการ ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ดใส่เครื่องแกง หลังจากนั้นเราก็ใส่ ชูรสน้ำปลาครับน้ำตาลซอส ใส่ได้บ่แล้วครับน้ำปลา หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบล่าครับบัดนี้ สุดท้ายครับคน
โอ้อร่อยเลยแซ่บพี่น้อง ผัดเป็ดเฮ้า
เห็นบ่ นี่ครับมันนี่ก็เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดกบครับวันนี้ แซ่บๆต้องกันพี่น้อง หลังจากนี้ก็จะเป็นการชิมครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มันห่อนด้วยพี่น้องด้วยเป่าก่อน อืม แซ่บแซ่บพี่น้องแบบแซ่บครับมือ อืมเอาอีกทีนึง